สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เราก็เคยได้พาเพื่อนๆเนี่ยทำกันในหลายๆคลิปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำในสูตรที่เรียกว่าเป็นการเพิ่มพลังเทอร์โบให้กับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเรานะคะ ตัวช่วยที่จะให้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเทอร์โบนะคะ ตัวช่วยหลักๆเลยนี่เลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะทุกคน เครื่องดื่มชูกำลังจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราทำจนเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วหรือว่าสีน้ำตาลแล้วเอามาใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนนี่ค่ะนางเอกของเราน้ำซาวข้าววันนี้เรามีน้ำซาวข้าวเยอะเลยนะคะ มี3กระแป๋งด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกันเลยนะคะ ทีนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ต่ายจะใช้ทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเราจะขาดไม่ได้ก็คือ น้ำตาลค่ะทุกคน น้ำตาลต่ายแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวที่ยังไม่ฟอกขาวแบบนี้นะคะ ยังมีความเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มันจะมีความหวานมากกว่าตัวน้ำตาลที่ฟอกขาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ของอย่างอื่นเลย ไม่ใช้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ใช้เพียงจุลินทรีย์ใช้เพียงน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ใช้กับน้ำตาลแค่2อย่างนี้เราก็จะสามารถทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้แล้ว แต่วันนี้ต่ายจะเพิ่มพลังเทอร์โบนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะ นี่ค่ะ เป็นการเพิ่มพลังเทอร์โบโดยการเติมพวกผงชูรสนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์น้ำสังเคราะห์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พูดผิดพูดถูกเนาะทุกคน <laughs> ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือขวดน้ำนะ ต่ายจะทำใส่ขวดขนาด 1,500 มิลลิลิตรนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลย ก่อนที่เราจะไปใส่ของเหลวนะคะ ต่ายขออนุญาตใส่ของแข็งกันก่อน ของแห้งกันก่อนนะคะ ก็คือน้ำตาลนั่นเอง เดี๋ยวอลี่ตั้งขวดใหญ่มาตรงนี้เลยค่ะ ให้ลูกสาวช่วยนะคะ ใส่น้ำตาลกันก่อนค่ะทุกคน ทุกขวดต่ายจะใส่3ช้อนนะคะ ทุกขวดใส่น้ำตาลนะ3ช้อนค่ะ ตักกันเลย
นี่ขอรีบไหม
1อลี่จะอยากตักเหรอลูก มา2เดี๋ยวเราผมมาตักขวดนี้ก่อน
ทำไมใส่น้ำตาลเยอะจังเลยอ่ะ
3 ใส่ทุกขวดใส่3ช้อนค่ะตักได้เลยค่ะ ลูกสาวอยากทำนะคะ
อุ้ย เท่านี้เหรอ
1 <laughs> 2 3ต่อไปเปลี่ยนขวด ถูกต้อง 2 3เราจะทำ5ขวดนะคะ
อันนี้น้องเจนใช้หรือเปล่า
ตักให้เต็มช้อน โอเค 3ต่อไปขวดสุดท้ายแล้วใส่มา 1 2 3ต่อไปเราจะใส่ของแห้งกันก่อนนะคะตัวต่อมาก็คือผงชูรสค่ะทุกคนอาลี่ค่ะตักค่ะ ผงชูรสนะคะเดี๋ยวมาเทให้เทใส่ช้อน ทุกขวดนะคะใส่ไป1ช้อนนะทุกคน นี่1นะคะเปลี่ยนกรวยเลยค่ะ เพิ่มพลังเทอร์โบลงไปนะคะ ผงชูรสเนี่ยเขามีประโยชน์ในการช่วยบำรุงดอกแล้วก็บำรุงรากนะคะ ช่วยให้รากฝอยเยอะขึ้นนะคะทุกคน ผงชูรสเนี่ยมีติดสวนไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลแล้วใส่ผงชูรสแล้วนะคะเราจะใส่ตัวนี่เลย น้ำซาวข้าวนะคะเดี๋ยวตักน้ำซาวข้าวเลย ทุก ขวดนะคะเราไม่ต้องเติมให้เต็มมากนะทุกคน
ถูก
ใส่ของแห้งเสร็จแล้วก็ตามด้วยของเหลวได้เลย มีคำถามว่าน้ำซาวข้าวที่เราเก็บแล้วหลายวันใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะเพราะว่าน้ำซาวข้าวที่แต่เตรียมมาทั้ง3กระแป๋งเนี่ยแต่เก็บมาแล้ว3วันนะ เติมเลยนะคะให้เต็มขออภัยไม่เต็มนะคะไม่ต้องเติมเต็มมากนะเดี๋ยวจะให้ดูปริมาณ ปริมาณนี้พอแล้วนะคะ นี่เท่านี้นะคะเดี๋ยวให้ดู ให้เขามีพื้นที่หน่อยเนาะเวลาเขย่าจะได้ง่าย นะคะตักกันต่อค่ะ น้ำซาวข้าวเนี่ยเขามีประโยชน์มากนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอามาทำจุลินทรีย์เนี่ยก็เอาไปราดรดต้นพืชได้เลยนะคะเขามีวิตามินหลากหลายค่ะ ประมาณนี้นะคะตักได้เลยนะคะลี่อยากตักแล้วลูกไปตักทางนู้นไปลูกไปนั่งทางนู้นค่ะ ไปนั่งทางนู้นจะได้ตักง่ายๆ อันนี้จะยกเลยเทเลย ตักไปเลย ตักเลยลูกตักต่อเลยค่ะ ตักเลย ใช้แก้วไหม ตักให้ไวตักให้ไว
แค่นี้ไหม
ทั้งหมดแก้วเลยโอเค ขวดต่อไปทางนี้เติมเลยค่ะ เติมมาเลย อีกค่ะ อีกครึ่งแก้วได้ พอค่ะ ขวดไม้ อันนี้เหลือน้อยแล้วเดี๋ยวยกเทเลย น่าจะพอไหม
พอ หรือเปล่า
โอเคพอดีเลยเติมมาอีกนิดนึงก็ได้ลูก เติมมานิดเดียวพอแล้วนะคะ เราเติมน้ำซาวข้าวครบทุกขวดแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราจะเติมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเลี้ยวช้อนมาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะทุกขวด1ช้อนเอาไปใกล้ๆลูก1ช้อนเปลี่ยนเลย ขวดละ1ช้อนนะคะนี่ค่ะเพิ่มพลังเทอร์โบเวลาที่เพื่อนๆหมักครบเวลาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ เอาไปใช้งานเนี่ยคือใช้ขวดนี้ขวดเดียวจบเลยไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยนะคะ คือมันรวมสูตรแบบหลายๆอย่างอยู่ในขวดเดียวแล้วอะทุกคน ต่อมาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดนี้นะคะเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ เราก็จะเติมลงไปอันนี้กลิ่นแรงหน่อยนะลี่ เทลงไป2ช้อนนะคะได้กลิ่นไหมลูก
ได้กลิ่น
2 ถึง 3 ช้อนได้เลยนะคะทุกคน โอ้โหเยอะไปได้ไม่เป็นไรนะคะ3ช้อนก็ได้จริงๆไม่ผิดเลย กลิ่นแรงหน่อย ลูกสาวก็จะไม่ค่อยชิน อีกขวดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คราวนี้นะคะเราก็เสร็จแล้วนะคะทั้ง5ขวดนะ ยังเหลือน้ำซาวข้าวอีก1กระแป๋งนะคะวันนี้เราใช้ไป2กระแป๋งเองนี่นะคะยังเหลืออีก1กระแป๋งอ่ะปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาทุกขวดแล้วก็ช่วยเขย่าได้เลยนะลี่ เขย่าเขย่าให้น้ำตาลที่อยู่ก้นขวดเนี่ยมันได้ละลายนะคะ นี่ พลิกกลับไปกลับมาพลิกกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละค่ะ
นี่หายแล้ว
เขย่าขวดต่อไปเลย นี่แหละค่ะ คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราจะต้องหมักนะคะ ถ้าเราเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแบบนี้หมักประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็ใช้ได้แล้วค่ะทุกคน จริงๆแล้วต่ายก็จะให้เกิน 7 วันนะ ยังไงก็ขอ 7 วันขึ้นไปนะคะ ก็ใช้ได้ เขาก็จะย่อยสลายเพราะว่าเขามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงร่วมย่อยสลายนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะก็คือต้องหมักไว้ นานหน่อยก็ ลูกไปโดนกล้องซะงั้น กลับมาคืนนะคะ หมักเสร็จหมดหรือยัง
เสร็จหมดแล้ว
ได้ครบแล้วนะคะ ทั้ง 5 ขวดนะคะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรพลังเทอร์โบของเรานะคะ เดี๋ยวอลี่เอาไปตั้งไว้ทางนู้นเลยนะลูกยกไป ทำในตอนเย็นนะคะ เริ่มมืดแล้ว ถือไปทีละ2 ขวดก็ได้ค่ะ ทีนี้ต่ายจะอธิบายต่อนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใช้ประโยชน์อย่างไร พอเราหมักครบเวลาแล้วนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เราก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่า ราดรดต้นพืชต้นผักได้ทุกชนิดนะทุกคน ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวต่างๆ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาที่เราใช้เราเทตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรพลังเทอร์โบเนี่ยออกมาประมาณ 3-4 ช้อนผสมกับน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 10-15 ลิตร น้ำ1บัวรดน้ำน่ะประมาณนั้นเราใส่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้ราดรดทุกๆ 5 วันนะคะ หรือทุกๆสัปดาห์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เอามาตั้งวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรพลังเทอร์โบของเราค่ะทุกคน ใครมีคำถามสามารถส่งคำถามมาถามต่ายใต้คลิปนี้เลยนะ ต่ายก็จะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ แล้วก็ ตัวนี้ต้องหมักไว้เกิน 1 สัปดาห์นะคะ ถึงจะใช้ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กลิ่นมันเหมือนส้มตำเน่าเลยอะ
<laughs>